ดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับ แฟนหมอลำช่องตองอู ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องแม่นางตองอูกะ เตรียมสิ่งเตรียมของจะเดินทางนะคะ จักผู้ใดมายืนอยู่หน้าห้องเบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> แต่งตัวแต่เช้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีแม่สำจ้า
จ้า ข้อยตื่นเต้น
ป๊า
ด เลยมาปลุกเจ้า ข้อยตื่นตั้งแต่ตี 5 มาแต่งหน้าแต่งตาค่ะ
โอ้
เอาพับเครื่องพับกระเป๋าพวกที่เดินทางไปมื้อนี้ ก็เลยตื่นเต้นว่าเป็นงานแรก ก็ขอให้มีงานไปตลอดเด้อแม่ สาธุเนาะ
แม่นอยู่แม่ แม่นอยู่
แม่น ข้อยก็เลยว่าอยากไปเล่นบ้านเจ้านำ
ก็สิได้มี
ไปเยี่ยมยามถามข่าวพ่อแม่ตองอูนะ เห็นแต่อยู่ในคลิป
โอ้ เห็นแต่อยู่ในคลิป
จ้า แม่ทอง
พ่อทองใบกับแม่กิตตา
พ่อทองใบกับแม่กิตตา เพิ่นอายุเท่าใดจังซี้นะ เห็นแต่ในคลิป
โอ้ อันแม่ลาวก็สิประมาณ 55 นี่ล่ะ 55 56 นี่ล่ะ
โอ้ ก็นึกว่า
เออ ก่อนกันก็บ่หลายปีดอก เจ้าก็ 52 53
พาเพื่ออยากได้ผูกเสี่ยวผูกหยังกันดอก
โอ้ แล้วก็เลยผูกเป็นพี่เป็นน้องไปเนาะ
จ้า เลยอยากไปแวะเล่นบ้านเจ้านำ
ก็เลยแต่งตัวท่าแต่เช้า ได้ยินว่าสิไปบ้าน
จ้า
ป๊าด พี่น้อง
ไปเล่นนำกันบอกว่า
กระเป๋าห้อยศอกงามแท้
ย้านบ่ทันหมู่
ย้านบ่ทันรถเต
ย้านบ่ทันรถ
ย้านไปก่อนบ่
ย้านไปก่อน
โอ้
ก็เลยว่า เออ
ขึ้นคิวแต่ตี 5 เต
ตี 5 ตื่นแต่เช้าพุ้นละ
บอกตาตี 5 ครึ่ง
ตี 5 ครึ่งนี่ล่ะ
ทาปาก 6 โมง
จ้ะ <laughs> ก็เลยว่าตื่นอาบน้ำก็น่าจะน่ะ ก็ยังบ่ได้ตื่น เห็นก็เอาลงไป เห็นแต่ซุมหมู่ลูกก็ว่า เอ้า แม่เจ้าอย่าว่าเด้อ เจ้าตื่นมาเจ้ามาอาบน้ำ หมู่หนูยังบ่ได้อาบน้ำเด้อว่าซั่น ก็มาอาบน้ำแล้วลูกซะดอก มันต้องสปีดต้องให้มันไว ย้านบ่ทัน นัดจักโมงจักโมงต้องมันทันรถเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็สิไปนำเจ้ามื้อเนี่ย
อ๋อ แม่สำสิไปเล่นบ้านนำ
จ้า อยากไปเล่นบ้านนำ
<coughs> อ๋อ เพราะว่ามันเป็นเส้นที่สิไปอยู่แล้วเนาะ บ้านหนูกับชัยภูมิก็บ่ห่างกัน
มันห่างกันจักกิโล
ห่างกัน ถามว่าห่างกันหลายบ่ ก็บ่หลาย ก็ส่ำนี้ไป ส่ำนี้ไปบ้าน
บ่
บ้านงานนะ
อ๋อ
เออ ก็บ่ไกลปานใด
เล่นบ้านเจ้าจักคราว
เออ แวะเล่น เพราะว่าหนูสิไปเฮ็ดธุระพร้อม
แล้วจั่งค่อยไปงาน เพราะว่าเฮาต้องงาน เฮาต้องฮู้ว่าเขางานจักโมงเนาะ
จ้า
เพราะเพิ่นนัดเฮาต้องไปเฮ็ดหยังก่อน
ป๊าด พี่น้อง สาวไซยีน มักเด้ มักสาวไซยีน อ้ายบ่ได้อ่านกิน แต่สิ้นมัน เมื่อคืนนี้เพิ่นมีความหวัง เพิ่นว่าเว้าเตอะเว้าเตือนอยู่
ไผ
เจ้า เว้าเตอะเว้าเตือนอยู่ ทั้งยิ้มทั้งหัว ว่าหมอลำอันนั้นซิ่งรถแห่ มักอีหยังก็
เออ มักสาวเฒ่า เอาเพิ่นก็เหลียวมาหาเฮาเนาะ
เด้อ
เพิ่นก็ว่า
เออ
ก็อันมักสาวเฒ่าเนาะ ว่าซั่นก็เลยว่าอันมักแบบ อันมักคนเกิดก่อนละเนาะ ว่าซั่น ว่าจั่งซี้นะ
ฉันว่าเพิ่นสิแนมอยู่เด้ ว่าเพิ่นสิว่าเจ้าอันนั้นเป็นอีหยังน้อ คนเอฟซีเพิ่นคือถามหาแท้ บอสลาวคือนั่น อันเอิ้นจั่งซี้นะ
เอิ้นไปหา
เออ
นะ
เออ
ว่าเอฟซีก็โทรมาถามหลายหลาย เพิ่นว่า
ว่า
อันแม่สำ อันเล่นสอดแจ้งบ่จ้า ก็ยังบ่ตอบ กล้าตอบปานใดเนาะ ก็ย้านมันอันนั้นก็เลยว่า ก็แจ้งบ่แจ้งก็ยังบ่ตอบบ่ได้
เออ จ้ะ ต้องไปเบิ่งหน้า ต้องไปเบิ่งเนาะ เพราะว่า
ต้องไปเบิ่ง
เพราะว่าเฮาก็คือรอบนี้บ่มีไลฟ์สด
จ้า รอบนี้บ่มีไลฟ์สดเด้อจ้าเด้อ
บ่มีไลฟ์สด บ่มีนั่น อันนี้มีแต่เฮา มีแต่นั่น เฮาโพสต์ เฮาหยังว่ามีงานซื่อๆ เนาะ
แม่น มีแต่โพสต์ว่ามีงานได้
จ้า เพราะว่าสถานการณ์มันก็คือว่าล่ะเนาะ
จ้า กะคันอันนั้นวันที่ 3 นี่เนาะ วันที่ 3 นี่กลับมาก็มาเล่นอยู่โดมเนาะ เล่นอยู่บ้านนี่ สอดแจ้ง
จ้า
จ้า ซื้อบัตรเข้ามาจ้า ผู้นั้นก็ซื้อบัตรเข้ามาเลยจ้า
พี่น้อง แม่สำเริ่มจะมีอันอีก หยังเขาเอิ้น ไอคิวในสมอง แล้วก็มีสปิริตในการขายบัตร
ซื้อบัตรเข้ามา 139 บาทจ้ะ
อ๋อ
วันที่ 3 เล่นสอดแจ้งจ้ะ
อีหลีเนี่ย
เล่นอยู่บ้านจ้า เล่นอยู่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
อ๋อ
คันหน้างานกะ
บัตร จะเล่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ
จ้า จ้า เล่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลย เพิ่นบอกแล้ววันที่ 3
เอา มีฮอดบัตรหน้างานบ่
มี มีจ้ะ บัตรหน้างานก็มี
มีบ่
มีอยู่นะ ต้องมีนะ คนใกล้ๆ เพิ่นก็เจ้าก็อยากเข้าไปเบิ่งเด้
เอา ได้ยินว่าบ่ให้ไปเด้ มีแต่เฮา มีแต่อันนี้เด้ แต่หมอลำเด้
อ๋อ บ่
แม่
แต่เฮาก็ต้อง
แม่ให้ข่าวกล้องเด้อ อย่าไปบอกข่าวมั่วเด้อ โอ้ เอฟซีเพิ่นสิงง
คันซั่นก็ซื้อบัตรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 3 เด้อ เพิ่นสิเล่นสอดแจ้งเด้อ เล่นเต็มที่เลย บัตรละ 139 บาท บ่แพงดอก นี่เข้ามาเบิ่งวันที่ 3 มื้อนั้น หลังจากเฮาไปเล่นพุ้นมา ก็มาวันที่ 3 นี่ก็คือว่าเต็มที่
โอ้ เดี๋ยว <coughs> แม่สำสิมาชี้แจงแถลงไขอีกรอบหนึ่งแม่นบ่
จ้า
จ้า ก็สิมาบอกเอฟซีเนาะ เออ ซอยกันสนับสนุนกันเนาะ
พี่น้อง ก็ดีใจอยู่ดอก เอฟซีเพิ่นก็โทรมาถาม จังซั่นจังซี่ แม่สำจังซั่นจังซี่ มันก็เป็นห่วงเนาะ มันก็ดีใจหลายๆ ดอก ข้อยดีใจ ภูมิใจ
อยู่ได้ซุมื้อนี้ก็เพราะกำลังใจ
จ้า กำลังใจของเพิ่น เพิ่นว่า ผู้ใดก็อันนั่นเข้ามากับแม่สำ สู้ๆ เด้อจ้า แม่สำไหวบ่จ้า ไหวอยู่จ้า แม่ ยอมรับมาจิตใจของแม่สำมัก เพิ่นว่ามักทางนี้ สู้ คนลางคนก็ว่า โอ้ย ข่อยขนาดข่อยส่ำนั้นข่อยยังบ่ไหวเท่าเจ้าเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่ากำลังใจเพิ่นมาหลายคน ก็ดีใจนำเพิ่น บ่ว่าอยู่ทางใด ทางต่างประเทศแด่ ทางเมืองไทยแด่ อยู่ไสแด่นะ เฮาก็ดีใจ เพราะว่ามื้อแลงนี่ก็พ้อกันเด้อจ้าเด้อ จังหวัดชัยภูมิ
พอเราบ่เฒ่าง่ายเลยพี่น้อง การแต่งตัวกับว่า สาวใส่ยีนกระเป๋าน้อยห้อยศอกหวีมาพร้อม ว่าจะหวีหน้าม้า
มาหาเจ้าตั้งแต่เช้า โอ้ย ก็ว่ามันตื่นแล้วเนาะ
ตื่นแล้ว นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ กำลังอัน
ก็เลยว่าไปเคาะประตูมันก่อน
กำลังคุยกับโทรศัพท์ คุยกับพ่อกับแม่หัวตะลง
อ๋อ ตื่นแต่เช้าก็น่าสนุกว่า ตื่นตั้งแต่ตี 5 พุ้นล่ะ ลุกมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วก็มาทาแป้งแต่งตัวทา ก็เลยมาหาเจ้านี่ เลยว่า โอ้ พอดีละ ตื่นก่อนเพิ่นก่อนนะ ยังอันนั่น เพราะว่าสิได้เตรียมเครื่องหยังไว้เรียบร้อยแล้ว แต่งเครื่องไว้แล้ว แล้วก็พร้อมเอาขึ้นรถ ก็บอกเพิ่นไว้แล้วว่ามื้อนี้สิไปกับตองอูก่อนเด้อ
กะต่าเครื่องสำอาง อันใส่อีหยังเกาะ เดี๋ยวสิ
กะต่าที่ข่อยสิใส่อันเครื่องสำอางข่อย
เออ เออ
มันบ่มี แต่ว่า
อ๋อ
เป็นอันไดร์เป่าผมข่อยบ่ได้เอาไปได้มื้อนี้ ข่อยก็เลยสิไปใส่นำลูกก่อน เพราะมันหลายอย่าง
อ๋อ คือบ่ใส่ถุงไปนำ เดี๋ยวอยู่บ้านเดี๋ยวไปเอาหากะต่าให้ กะต่ามีอยู่
มีอยู่บ่
มี
กะต่าแบบใดล่ะ
กะต่าแบบเปิดปิด เปิดปิดนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันกะต่าไปเก็บเห็ดนะ
โอ้ กะต่าไปเก็บเห็ดก็มี บ่อึดเด้ เพราะว่าอยู่บ้านเป็นคนมักเก็บเห็ดเด้
โอ้ย
เอาอีหลี
เออ
เป็นคนมักหาอยู่หากิน เป็นคนมักหาเข้าป่าเก็บเห็ด เนี่ย คันหน้าเห็ดนี่บ่อยู่บ้านจักเทื่อดอก บ่ค่อยอยู่บ้าน ไปหาเลาะเห็ด
อ๋อ
นำภูนำหาว นำอันนี้ไปหั้นแหล้ว หาอยู่หากินเนาะ
โอ้
พ้ออันใดก็เอานั่น อีหลอกอีง้อมไปจั่งซั่น
เออ ไปอยู่ดอก ไปนั่นอยู่ดอก มื้อนี้ไปเล่นบ้านเจ้า มื้อนี้ข้อยก็ดีใจไว้ ข้อยภูมิใจ ข้อยอยากไปเห็น
สิ่งที่อยากกินที่สุดคือหยัง
ที่ข้อยอยากกินบั้งข้าวหลาม <laughs> ข้อยอยากกินบั้งข้าวหลาม ข้อยเห็นนั่นเจ้าถ่ายลงเนาะ
เออ
แล้วก็กินอันนั้นอันนี้อ้าง ข้อยก็โอ๊ย สนอก ยายนี่ก็แม่เป็นเฮ็ดเป็นตาแซ่บตานัว สนอกว่า ข้อยสิบ่ได้ไปบ่ สนอก พอดีเจ้ามาชวนว่า เออ พอดีข้อยสิพาแวะ
โอ้ บ้าน ที่เห็นซื้อมาฝากอัน
ซื้อมาฝากหั่นน่ะ
มาฝากบอสกับซ้อนบ่
จ้า นั่นล่ะ ข้อยเลยว่า ป้าด สนอก ไอ้ตองอูมันซื้อมา เพิ่นบอกมาให้ได้บ่ สนอกว่าพาไปกินบ้านเจ้าว่า
เออ ว่าอัน ไปซื้อนำเพิ่นมันเบิดก่อน มันได้บ่หลาย ก็เลยแบบ
อ๋อ
เลยเอาไปพุ้นก่อน
จ้ะ
ก็เลยบอก
พอดี
แม่สำเอาไว้รอบหลังเพราะว่าเฮาสิได้ไปพุ้นอยู่นะ
จ้ะ สิได้ไปบ้านเจ้า
อยากกินข้าวหลาม
จ้ะ
บ้านฉันเขามีตำนานเด้
ว่าจังได
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งดำ อะไรเอ่ย
มันหยังล่ะ
ข้าวหลาม
โอ้ หมอนึกว่าแม่นอันนั้น
บ่ ข้าวหลาม
ข้าวหลามบ่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวแต่กะกี้อยู่บ้านน่ะ
โอ้
พ่อลาวขาย มีแต่กระบอกยาวๆ กระบอกไม้
โอ้
กระบอกไม้ใหญ่ไม้ยาว
เพิ่นเอาไม้หยังเฮ็ด
ฮะ
เพิ่นเอาไม้หยังเฮ็ดบั้ง
เอาก็เอาไม้อันนั้นนี่ล่ะ ไม้ไผ่ พวกไม้ไผ่ พวกอันนี้ล่ะ เพิ่นเอิ้นไม้หยังบุ ฉันก็บ่ฮู้จัก เพราะว่า
มันมีไม้
เพิ่นเอิ้นไม้ข้าวหลาม
ไม้ข้าวหลามต่างหากเด้ เฮ็ดนะ
โอ้ย สะออนกระเป๋า กระเป๋าได้มาแต่ไสนี่
โอ้ นี่บ่ อันน้องอันซื้อแล้วมันก็เลยบ่ใส่ มันเลยเอาให้
โอ้ผู้ใด
น้อง ติ๋ม
โอ้ แม่ติ๋ม
จัดการให้เบิด
ผู้จัดการส่วนตัวติ
จ้า
บ่มีหยังกะ
จ้า กะ
ให้เป็นสิ่งเป็นของมาไว้แต่ใช้
เพราะว่าพอได้ใช้ ว่า อ๋อ มันบ่ทันมีงานล่ะเนาะ มันมีงานหลาย พี่สำอย่าฟ้าวไปซื้อหยังหลายเด้อ
เออ ถืก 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 ถืก
ก็เลยให้เอ้ยพ่อนั่นไป ก็ขอภาวนาให้มีงานติดต่อกันไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่น แม่สำก็คือเว้าคือหนูเลย หนูว่า โอ้ย คันสมมุติว่าได้ออกงานแล้วก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บมันได้ มันจางหาย ให้มันอันนี้ ให้ตลอดปลอดภัยจากโรคภัยเนาะ แม่น เฮาก็อยากไปร้องไปรำไปหาเงิน แม่น เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เรา
เป็นอาชีพที่เฮา
ที่เฮาทำมาหากินได้
ทำมาหากินได้
ถามว่างานอื่นเฮาเฮ็ดได้บ่ เฮาก็ เราทำได้นะ
จ้ะ จ้ะ
คือทำได้
ก็เฮ็ดได้อยู่
ถ้าไปแม่รุ่นนี้ไปเฮ็ดงานโรงงานเขา
บ่นั่นเนาะ
เขาก็บ่รับเฮาล่ะ
จ้ะ เฮาก็เลยเป็นอาชีพของเฮา
แม่น
เฮาก็มักม่วน
เพราะว่าเฮาอยู่จุดนี้อยู่แล้ว
ก็ขอภาวนา
ภาวนาให้
ผ่านนั่นโรค
ผ่านโรค
ของเนาะ ไปเนาะ
ให้มันไปด้วยดี แม่น เฮ็ดหยังก็ได้
ที่จริงคือเพิ่น บอสเพิ่นเว้าเมื่อคืนนี่ก็งานก็สิมีเข้ามาหลายอยู่เด้
จ้า
ค่างาน ค่าอันนี้ล่ะ
ค่าอันเดียว
อันเดียวนี่ล่ะ งานน่ะหลายอยู่ เฮาก็ดีใจอยู่เด้ ได้ยินว่างานเข้ามา จังซั่นจังซี่ วันที่ 15 นี่เพิ่นว่าอยู่ไสก็มี แต่ว่าย้านมันนั่นน่ะเนาะ
ก็เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์บ้านเมือง ตามสถานการณ์อันนี้นั่นล่ะ แต่ว่าก็อยากให้มันผ่อนลง ผ่อนคลาย เฮาสิได้ไปหาอยู่หากิน แบบที่เฮาบ่ได้มานั่งแบบย้านจังซั่นจังซี่
เฮาได้เดินสายแล้วก็ได้ออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ ว่าก็ยังสิดีอยู่เด้ ก็สิว่าซั่น ก็ยอมรับอยู่เด้ว่าเพิ่นก็
คิดพ้อสมัยแต่กี้เนาะแม่เนาะ ไปออกงานเป็นงานบุญงานบอนเนาะ
แม่น
เป็นประเพณีต่างๆ เนาะ สิเป็นประเพณีนั่น แต่ละฤดูจังซี้ แม่น เนาะ คิดฮอด
คิดฮอด
คิดฮอดความเก่าความหลัง คิดฮอดอันนี้ โลกก็จักมาอิหยัง เป็นอิหยัง
ก็ยังว่าแหละแฮงอัน คือจางออกไปแล้วก็ขอให้หายไปซะ
โอ้
อันนี้ยัง
ก็สิได้มีเงินมีคำเก็บไป
แม่น พอได้มีเงินมีคำมีอันนั้น พอได้เก็บท่อนเล็กท่อนน้อย พอได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านำจังซี้นะ คนเฮาเนาะ ลูกก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ ลูกก็ได้
ลูกก็ส่ำจักปี 20
22 ปี
22 ปี
ก็ไปทหารอยู่เนาะ
ก็บ่ทันได้เฮ็ดงาน ไปทหารก็บ่ทันได้ฮู้ว่าออกมาสิมาเฮ็ดงานหยัง
แม่น
งานก็แฮ่งหายาก
งานก็หายากจังซี้นะ
งานก็หายาก เงินก็หายาก
แม่น แม่น ที่อยู่ได้ซุมื้อนี่ก็คือ สู้ไปซุมื้อนี่ก็คือ เอฟซีมันโทรมาว่าสู้ๆ เด้อแม่
กำลังใจจากเอฟซี
จ้า
อ๋อ
กำลังใจ นำเพิ่น
ความในใจออกมาแล้ว
เลยคิดสู้บ่ถอย มีแต่ผู้ใดนั่นมาไลน์มาโทรมาหา ทักมา ออกไปทางใดหม่องช่องใดนำแม่ตองอูบ่ หรือแม่ติ๋ม ไอ้ติ๋มจังซี่ ก็ถามหา
กับช่องใหญ่แน่เนาะ
กับช่องใหญ่แน่ เพิ่นก็ถามหาจังซี่นะ ว่าไปถ่ายแม่สำแน่ แม่สำอยู่ไส แม่สำนี่จ้าจังซี่นะ แม่สำก็อยู่
ว่าลาวเป็นแบบใด ลาวอยู่จังใด จ้า ลาวยังสู้บ่จังซี่ มัน บัดนี้พอเพิ่นมาเว้าให้ฟังแล้วมันพบพ้อกำลังใจล้วนๆ
จ้า มันก็เลยมีกำลังใจขึ้นมาจังซี่นะ คันว่าผู้ใดก็ถามหา เอ้า แม่สำนี่น้อ สู้ไหวบ่น้อจังซี่นะ เพิ่นว่านะ เห็นแล้วก็สู้ไหวอยู่จ้า ก็เลยบอกเพิ่นสู้ไหวอยู่ ไปได้อยู่จ้า ซั่นดอก เพิ่นก็บอก มีแฮงใจขึ้นมา เฮาก็เลยสู้ แม่นงานที่เป็นแบบมื้อไปมื้อบ่แบบนั่นก็ยังอยู่สู้ไปได้นำพี่นำน้องเฮา
แม่ก็ยังพอส่ำนี้ ถามผู้เพิ่นบริหารลูกน้องหลายๆ แม่น ลูกน้องหลายๆ แล้วก็ต้องซื้ออยู่ซื้อกิน แม่น ต้องเบิ่งแยง เบิ่งแยง อันนี้บริวารเพิ่น เบิด เพิ่นแฮ่งคักกว่า เพิ่นแฮ่งคักกว่าเฮาเด้แม่
แม่น เพิ่นแฮ่งคัก แฮ่งนั่นกว่าเฮาอีก เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งดูแลเบิด
ดูแลเบิดซุอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกแผนก ทุกอย่าง เฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นพร้อม แม่น แล้วเฮาก็ให้กำลังใจตัวเฮาพร้อม
ตัวเฮาพร้อม ตัวเพิ่นพร้อม คือคันบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้มาอยู่
บ่ แม่นจ้ะ
จังซี้นะ ก็ถือว่าเพิ่นให้โอกาส
ให้โอกาสอีหลี อย่างมาก
ยอมรับเลย ว่าเพิ่นให้โอกาสเฮาบ่ เมื่อวานนี้เพิ่นก็เอิ้นไปหา
จ้า
เอิ้นไปหาเมื่อวานนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเพิ่นว่า เพิ่นก็ยังดีอยู่ตัวนี่ เพิ่นยัง
โอ้ อยู่ได้กำลังใจล้นหลาม จ้า เอฟซีก็กำลังใจแม่สำ กำลังใจแม่สำ
แม่น แม่นว่า สู้ๆ เด้อแม่สำ ก็มาก็สู้ๆ เด้อแม่สำ จังซี้นะ
คันสู้บ่ไหว จ้า ก็บอกบอสเด้อ จ้า จังซี้เนาะ
จ้า ความสู้บ่ไหวก็บอกบอสเด้อ จังซี้นะ
ความในใจของเฮาก็เลยแบบ โอ้ ฉันมีกำลังใจลุกขึ้นสู้
ลุกขึ้นสู้ จังซี้นะ ความหมายนะ
จ้า
เลยมีแต่ผู้ให้กำลังใจ แล้วก็มีแต่คนฮักคนแพง
จ้า
ก็ถือว่า โอ้ ดีดีดี ดีอยู่ดอก
ดี
จ้า ดีหลาย
บ่เคยมีใน บ่เคย ในตั้งแต่เกิดมาเป็นชีวิตในชีวิต
บ่ นั่น แล้วก็บ่เคยว่าจะได้มาได้มาลัย
มาลัยแน่ กำลังใจแน่ แต่กะกี้มันมีแต่กำลังใจหน้าฮ้านเนาะ
แม่น มีแต่หน้าฮ้าน
ผู้ใดมักเฮา แม่น ก็ยื่น แม่น 10 บาท 20 บาทให้จังซี้เนาะ
แม่น จังซั่นล่ะ
เดิน
บ่คิดว่าเฮาสิได้มา
สิได้มาแบบเพิ่นโอนเงินโอนหยังมาให้
แม่น บ่คิดว่าเพิ่นสิโอนเงินโอนหยัง เอฟซีเพิ่นโอนมาให้ ฝากไปให้แม่สำแหน่เด้อ ให้ยายสำแหน่เด้อ จังซี้นะ ผู้ละ 500 ผู้ละ 1,000 ผู้ละ 200 ผู้ละ
จาก 300 บ่เคยได้
จ้า
อ่ะ ฝาก
ก็ขอฝากให้พี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กดตะไคร้ติดตามช่องของแม่นางตองอู ลำเพลิน Official จ้า
เออ หัดเว้า ช่องตองอู ลำเพลิน Official เพราะเขาสิหาพ้อ คันขึ้นแม่มันหาบ่พ้อ มันหายาก
จ้า
ต้องว่าตองอู ลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์ให้แม่สำค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่นางตองอูกับแม่สำขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สู่ผู้สู่คนค่ะ พบพ้อแต่สิ่งดีๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ